สวัสดีค่ะ FC ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีสวยๆของป้าเขียวนะคะ FC เป็นไม้ของป้าเขียวนะคะไม้ของป้าเขียวเองเนาะ
นี่ 100 อ่ะ 100 เออ
เพราะว่าป้าเขียวเอาไม้ที่ว่าสร้างหัวแล้วนะคะ มาแบ่งขายให้ FC นะคะ เอาเบอร์โทรป้าเขียวก่อนเลยจ้านี่นะคะ เบอร์โทรป้าเขียว
เอออันนั้น 100
add ไลน์หาป้าเขียวได้นะคะ FC นี่นะคะ ค่าส่งของป้าเขียวถ้าโอนเหมาอยู่ที่
อืม
60 บาท
10 บาทปลายทางเจ็ด
ถ้าปลายทาง 80 บาทนะคะ FC เพราะเดี๋ยวนี้ป้าเขียวไปรษณีย์ขึ้นเยอะเลยพี่ขึ้นมากเลยนะคะ
เออ อืมค่ะ ถ้าเอาหลายๆต้นก็มันก็เกินที่เรากำหนดไว้อีก
ใช่มันเกิน ราคาไงอ่ะเดี๋ยวป้าแมวพามาดูเลยนะคะ FC ว่าบอนที่ของป้าเขียวว่ามีสร้างหัวแล้วนะคะ ที่ว่ามันยุบหัว
ยุบไป
ยุบหัวลงไปเนาะป้าเขียวแล้วเราก็เอาหัวมาฝัง
มันงอกใหม่
นี่นะคะนี่นะ
ไม้มีหัวค่ะ
4ต้นเลยนะคะ4ต้นเลยนี่นะคะ4 ต้นนะคะ FC นะคะเป็นบอนกาบ
ไม้มีหัวค่ะ มีแม่มีลูก
เป็นบอนกาบสวยๆแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวป้าแมววางก่อนเนาะนี่แบบนี้เลยนะคะนี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นบอนกาบนะคะ แต่
เอา100
จำชื่อไม่ได้นะเพราะว่าตอนนั้นมันใช่ก็คือมันยุบนะคะ
มันยุบไปหมดแล้ว
FC เนี่ยนะคะ สวยมาก อันนี้4ต้นเนี่ยขอ100 บาทนะคะ FC ไม้เนี้ยสร้างหัวใหญ่แล้วนะคะ เป็นไม้หัวนะคะ อันไหนไม้ผ่า
สูงมากเออสูงร่วมศอกอะ
ก็จะบอกว่าผ่า ประมาณไม้ทัดกว่าเนาะพี่เขียวเนาะ
ศอก จากกระถางมาเป็นศอกเลยค่ะ
จ้ะ
ใบสุดท้าย
ค่ะ FC ก็บอกเป็นบอนกาบนะคะป้าเขียวจะรู้เลยนะคะ มีต้นเดียวเนาะเนี่ยมีกระถางเดียวนะคะ ในกระถางเนี่ยมี4ต้นจ้ะมี4ต้นนะคะ
น่าจะด่างอยู่นะ
ได้ 5ต้นเลยนะเนี่ยพี่เขียว
หัวเขาใหญ่อยู่
หัวมันใหญ่นะคะ
ถ้าไปทำจำนวนได้
ทำจำนวนได้เลยเอา100 บาทนะพี่เขียวนะ จ้ะ ค่ะมาต้นนี้นะคะ นี่ต้นนี้ออกด่างแต่จำชื่อไม่ได้นะคะป้าเขียวจำชื่อไม่ได้เนาะนี่นะคะ เป็นไม้สร้างหัวทั้งหมดนะคะ FC ได้ไปทั้งหมด3ต้นนะคะนี่เนาะ
โชว์ใบหน่อยโชว์ใบ
เนี่ยครับจะเป็นด่างมาแบบนี้นะคะ จำชื่อไม่ได้นะคะ ก็ขายเลยนะได้ไปทั้งหมด4ต้น4ต้นโอ้5ต้นเลยค่ะ
อืม มีหน่อมีหน่อ
5 ต้นหมดเลยนะคะ เนี่ย1ต้นนะคะ นี่นะได้ไปทั้งหมด5ต้นนะคะ ได้ไป5ต้นเลย100 บาทนะป้าเขียว
ค่ะไม้มันอยู่ไม้มีหัวมีหน่อแล้วค่ะ
นะ FC ไปถึงเนี่ยไปเปลี่ยนกระถางเลยนะคะ เพราะว่าตอนที่ป้าแมวมาช่วยป้าเขียวครั้งนั้นน่ะป้าแมวก็เลยบอกป้าเขียวเราเอาใส่ในกระถางสีนี้ไว้ก่อน เพราะว่าเขายังไม่แตกกอตอนนี้แตกกอแล้วคือมันต้องเปลี่ยนเป็นกระถาง5กระถาง6เลยจ้ะ
อืม
ค่ะแล้วมาต้นนี้ค่ะป้าเขียว โอ้โหอันนี้สวยมากนะอันนี้ในกระถางนี้มีกี่ต้นนะป้าเขียว
อืม สามค่ะ
3 ต้นโอ้ยไม่ใช่จำชื่อไม่ได้
ไม่ต้องถามชื่อเลยเพราะว่า อืม
เนาะ FC นะเอาไปลุ้นกันนะคะนี่นะสวยๆแบบนี้เลย
ดูใบเอา
ค่ะ 100 บาทนะคะ FC น่าจะเป็นตับหนุมานอะตอนเนี้ยนะคะเพราะป้าเขียวไปซื้อกับป้าแมวมานี่ คือหลากหลายสายพันธุ์แล้วไม้มีชื่อด้วยถ้า FC จำชื่อได้ก็บอกป้าแมวกับป้าเขียวมานะคะนี่เนาะ ค่ะอันนี้มาเป็นเพชรเจ็ดสีนะคะเพชรเจ็ดสีด่างสวยแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะเพชรเจ็ดสีด่างสวยๆแบบนี้เลย
ขึ้นมาสามใบแล้ว
ได้ทั้งหมด แล้วเรากำลังมีดอกด้วย
อืมกำลัง
นี่นะคะนี่นะ
ตรง
นี่นะกำลังมีดอกนะคะ ดอกหรือไม่ดอกก็เราเอาไปลุ้นกันดูนะคะอันนี้นะได้ไปทั้งหมด3ต้นนะคะ3ต้นเลย
สามต้นในกระถาง
3ต้นนะคะในกระถางนี้100 บาท
ค่ะ
นี่นะคะ100 บาทนะคะเพชรเจ็ดสีนะคะ3ต้นไม้มีหัวนะคะ หัวใหญ่แล้วนะคะ FC ไม่ใช่หัวแบบเหมือนหัวผ่าไม่ใช่นะคะ100 บาทนะคะ มาด้านนี้นะคะ ด้านนี้ป้าแมวจำได้วันศุกร์จะใช่ไหมเนาะเนี่ยนะคะ FC เนี่ยนะคะ
ไม้ยุบ
ไม้มันยุบหัวหมดเลยนะคะ ของป้าเขียวนะ สวยมากนะคะรากเนี่ยเดินทะลุเลยนะคะต้นนี้ขายให้70
อะไร
บาทนะคะป้าเขียว
ใช่ค่ะ
อันนี้ป้าแมวขาย70 บาทเนาะ
ไม้มันมีหัวไม้มันได้ปีนึงแล้ว
ค่ะ แล้วมาด้านนี้นะคะ อันนี้ก็จำชื่อไม่ได้เนี่ยสองต้นแล้วเหมือนจะเป็นปรมัตหรืออะไรไม่แน่ใจนะคะ เนี่ยนะสองต้นนะคะ
ไม้หัวแตกมาใหม่
มันมีสองกระถางนะคะ FC นี่นะกระถางนี้ก็มีสองต้น70 บาทเท่ากันนะคะ
ไม้สูงค่ะไม้สูงมาก
นี่นะคะ แล้วก็มาต้นนี้ค่ะ
ความสูง
ต้นนี้ เอาเป็นลูกไม้เลยต้นนี้สวยมากนะคะ สวยมาก
แต่เขามีชื่ออยู่นะเขามีชื่ออยู่แต่เราลืม
มีชื่อ แต่ได้ไปสองต้นเท่ากันนะคะ70 บาทนะคะ FC
ไม้หัวค่ะไม้หัว
ไม้มีหัวแล้วเนาะค่ะแล้วมาด้านนี้ค่ะบ่อเงินอันนี้จำชื่อได้บ่อเงินในกระถางก็มีสองต้นป้าเขียว70 บาทเท่ากันจ้ะนี่นะคะบ่อเงินนะคะ
บอก ก็มี อืม ใช่ค่ะอันนี้เซ็ต70 บาทไม้ยุบ
70 บาท นี่ค่ะ FC
แตกใหม่
แดงสวยมากเลยนะคะ นี่นะมีดอกแล้วนะ นี่นะคะ70 บาทเท่ากันจ้ะ
ดู ดูใต้ใบค่ะ ใต้ใบเขาจะแปลก
จ้ะนี่นะคะ70 บาทจ้ะ แล้วมาต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เป็นฟอร์มแบบนี้เลย อันนี้ป้าแมวว่าเหมือนไก่สุพรรณนะจะใช่ไหมเนาะจะใช่ไหม
ๆอืม ฟอร์มกอแล้ว
ถ้าไม่ใช่ก็เป็นไก่อมรินทร์นะคะ ถ้าไม่ใช่นะ เป็นฟอร์มกอนะคะ70 บาทจ้ะ
ไม้หัวเขาแตกหน่อมา
มันไม้มีหัวหมดแล้ว แล้วยิ่งมานี้เนี่ย ยิ่งสวยมากนะคะสวยมากๆเลย
เออ
นี่ดูใบเขาสิ
ชมพูชมพูหวานมากมีสองกระถาง
นี่นะคะมีสองต้นนะคะ มีสองกระถางใช่ไหม
เออกระถางนี้มีต้นเดียว
กระถางนี้มีต้นเดียว
แต่ไม้หัวค่ะไม้หัว
นะคะ70 บาทเท่ากันนะคะ70 บาทเท่ากันนะจ๊ะ ต้นนี้
อันนี้ ลูกไม้
โอ้นี่เอาลูกไม้ดีกว่านี่เอาขายในน้ำลูกไม้บ้างอันเนี้ย
อันนี้ลูกไม้ค่ะแต่เขาก็มีหัวมีลูกอะ
ทั้งหมดได้ไป 3 ต้นนะคะ3 ต้น70 บาท
อืม
สีกาญจนา
อ่ะ
สีกาญจนานะคะ FC สีกาญจนา กระถางนี้ได้ไป4 ต้นเลยค่ะ
ฟอร์มกอ
4ต้นนะคะ
70 บาท
FC ไปถึงไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะ70 บาทจ้ะ
อันนี้สวยมาก
จ้ะโอ้โหอันนี้โชว์กระดูกดูสิ FC ดูสิคะกระดูกเขาเนี่ยสวยมากสวยมากนะคะ
กระโดด
มีทั้งหมดได้กี่ต้นเนี่ย โอ้ได้เยอะ1 2 3ได้4 ต้นนะคะ4ต้นเลยนะคะ
หนึ่งแม่ก็อีกสามหน่อเออ
ไม้โชว์กระดูกนะคะนี่นะ
หนึ่งหน่อ
70 บาทจ้ะ อ้าวต้นนี้ก็มีดอกอีกแล้วนี่นะคะ มีดอกอีกแล้วนะ มีน้องออกมาด้วยนะคะ ให้ดอกไปด้วยนะ นี่นะคะ70 บาทเท่ากันจ้ะ
อันนั้นสีอันนี้สี
นี่ออกเหมือนมาสีหมอกเลยเนาะอันนี้เนาะ
โอรส สีโอรส เออสีโอรสสวยมาก
นี่นะคะ70 บาทจ้ะ
หน่อลูกเป็นกระจุกเลย
เป็น มีลูกหมดแล้วนะเป็นนี้เป็นไม้ที่สร้างหัวทั้งหมดแล้วค่ะ70 บาท
มีลูกมีต้นแม่ต้น
ต้นนี้ชื่ออะไรป้าเขียวจำชื่อได้ไหมต้นนี้
ไม่ได้ทางนั้นเลย
เหมือนอะไร เศรษฐีอะไรสักอย่างมหาเศรษฐีหรือเปล่า ที่มันไม่ด่างมหาเศรษฐีนะคะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าสวยมาก
มันสวยได้ไป3 ต้นค่ะ70 บาทนะคะ
เขากัดสีมาเลย
ต้นนี้เหมือนมหาเศรษฐีแต่ที่มันไม่ด่างไม่ป้าย70 บาทจ้ะ
เด็กกระถางอ่ะ
ต
นี่มีชื่ออยู่
้นนี้ป้าแมวจำได้เลยเนี่ย
จองถนนกับ
หนุมานจองถนนกับไก่
ไก่ไก่แก้วมาเลยทองหรือ
ไก่แก้วไพฑูรย์
เออไก่แก้วไว้ถู
นะคะเดินแม่เป็นฟอร์มกอแบบนี้นะคะหนุมานจองถนนกับไก่แก้วไพฑูรย์นะคะ70 บาทค่ะ
มันงอกมาด้วยกันก็เลย
นี่นะคะ กระถางนี้ค่ะเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลย ลูกเยอะๆแบบนี้เลย แน่นๆแบบนี้เลยนะคะ กระถางนี้เท่าไหร่จ๊ะป้าเขียว
เออไลฟ์ที่แล้วก็120
120 บาทนะคะ
เออ
มาต้นนี้นะคะ
อันนี้150
ต้นนี้นะคะ
เออ
จะติดที่ปากเลยนะชื่อ FC นี่นะคะ สวยมากได้ไปทั้งหมด 4ต้นเลยนะคะ
150
นี่นะ4ต้นนะคะส่องให้ดูเลยนะคะ ไม้สร้างหัวหมดแล้วนะ FC ไปถึงก็ไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8นิ้วเลยนะคะ ใบเขาจะสวยมากเท่าไหร่จ๊ะป้าเขียวต้นนี้
อันนี้ขอกระถางละ150
150 บาทนะคะ ต้นนี้นะคะ ออกใบขาวนะคะ
ขาวอมชมพูเขียวอมชมพูเออ
150 บาทนะคะ แล้วมาต้นนี้เป็นบอนใบหอกสวยมากเลยนะคะ
ออก 120
120 บาทนะจ๊ะ
อันนั้นก็120
อันนี้ก็120 บาทนะคะ
อืมเมื่อไรที่แล้วขาย120
ต่อมาด้านนี้นะคะ เป็นกวนอิมฟอร์มกอนะคะ FC เป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะกวนอิมฟอร์มกอนะคะ ใบเขาจะออกเรียวยาวแหลมสวยนะคะ ฟอร์มกอนี้150 บาทนะคะป้าเขียวป้าแมวขายให้แล้ว150 บาทนะคะ FC
ค่ะ ค่ะมีกระถางเดียว
แล้วต่อมาด้านนี้เป็น50 บาทค่ะ เอา50 บาทหมดเลยนะ เดี๋ยวตอนเนี้ย50 บาทนะคะ มีหลวงราชเสน่หานะคะ50 บาทนะคะ อันนี้ ทับทิมชมพูใช่ไหมป้าเขียว ใช่เนาะ
ทับทิมชมพู
ทับทิมชมพูเป็นฟอร์มกอนะคะ50 บาทจ้ะ หงสุวรรณในกระถางนี้มี2ต้นจ้ะ50 บาทนะคะ
อืมเอาละ
มาด้านนี้นะคะ อันนี้เป็นไก่ อันนี้มันไก่จะไปไก่บอกหน้าส้มๆอ่ะพี่เขียว
กลางไก่ส้ม
นะเป็นฟอร์มกอนะคะ เอาไป50 บาทเท่ากันจ้ะ แล้วต่อมาศิลาหุ้มทองค่ะ50 บาทจ้ะ แล้วก็มาด้านนี้นะคะ ชื่ออะไรเอ่ยป้าเขียว
อันนี้นพศูนย์
นพศูนย์นะคะ
เหลือกระถางนึงค่ะ
เดี๋ยวกระถางเดียว50 บาทจ้ะ
แล้วอันนี้
แล้วต่อมาดาวเพียงดินเนาะ 50 บาท
ค่ะ อ่า
แล้วกวนอิม50 บาทนะคะกวนอิมกระถางละ50 บาทนะจ๊ะ
อ่า
แล้วต้นนี้จ้ะ
นางไหม
นางไหม50 บาทนะคะความสูงของนางไหมนี่ประมาณไม้บรรทัดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
FC
อืมสูงมากอ่ะ
นางรักสด
อันนี้เหรอ
วันที่แล้วขายเท่าไหร่
เออ
50ไป
อืมอืม
50นะคะ
จะมาแยกหนอนต้นนี้
โอเค 50 บาท ค่ะมาด้านนี้ค่ะ ก็เป็นเพชรพันล้านมีคู่กับทับทิมชมพูนะคะ50 บาทนะจ๊ะเพชรพันล้านจ้ะ แล้วต่อมา อันนี้ใช่รองเท้านาลีไหมพี่เขียว
ค่ะ
รองเท้านาลีนะคะ เหลืออยู่กระถางเดียวนะคะ ในกระถางมี2ต้นนะคะรองเท้านาลีเอาไป50 บาท มาด้านนี้ค่ะ สุชาดาใช่ไหมป้ายไปไหนนั่นเนี่ย
นางสุชาดาวิชุดาปะ
น่าจะใช่เนาะ มันคล้ายๆกันสุชาดาวิชุดาเนี่ยทำไมก็ชอบสับสน วิชุดา วิชุดานะคะ50 บาทจ้ะวิชุดาเนี่ยจะเป็นบอนป้ายสวยนะคะชายชนละพระเขียวชายชนสวยจังเลย
50 บาท
50 บาทนะคะ FC ชายชน50 บาทเนาะหงเหินก็ไป50 บาทจ้ะ มาด้านนี้ค่ะแต่นี้จะสวยมากนะคะสีเทพารักษ์
ค่ะ
50 บาทจ้ะ หลวงพ่อพูนป้าเขียวสวยจัง50 บาทเหรอ70 บาท
70
70 บาทนะคะมี2กระถางนะแล้วก็มาด้านนี้จ้ะ
กระบี่ในร้อย
กระบี่ในร้อย
ราคาเดียวกัน
70 บาทนะคะ แล้วก็เทราปตีก็ไป70 บาทค่ะมีกระถางเดียวจ้ะ ค่ะมาด้านนี้นะคะเป็นอโกนิมานะคะอโกนิมาของป้าเขียวตรงนี้อยู่ที่3กระถาง100นะคะเดี๋ยวป้าแมวอ่านให้ฟังนะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะมีออร่าชมพูนะคะ3กระถาง100จ้ะออร่าชมพูนะคะแล้วก็มาด้านนี้จ้ะ
เกล็ดมรกต
เกล็ดมรกตค่ะ
ออร่าส้ม
ออร่าส้มจ้ะ
เพชรน้ำหนึ่ง
เพชรน้ำหนึ่งค่ะ มณีรุ่งเรืองนะคะมีทั้งหมดแค่นี้นะคะ FC 3กระถาง100 บาทนะคะโทรหาป้าเขียวได้นะคะป้าเขียวก็จะได้จัดส่งไปกับพร้อมบอนสีเลยเนาะเพราะอโกนิมาเนี่ยก็สวยทุกต้นเลยนะคะ FC ชอบบอนสีอะไรของป้าเขียวโทรหาป้าเขียวนะคะ ป้าเขียวจะจัดส่งวันอังคารกับวันพุธนะคะ FC เพราะว่า ของไลฟ์เมื่อวันอาทิตย์หรือวันไหนเราไลฟ์ไปกันจำไม่ได้
เออวันพุธ
ก็ส่งทยอยส่งให้ทุกท่านนะคะส่งจนครบทุกท่านค่ะโทร
ไปรษณีย์เพิ่งจะเปิดพรุ่งนี้
ไปรษณีย์เพิ่งเปิดค่ะก็ไม่อยากให้กล่องเนี่ยมันไปยัดกันมากป้าเขียวใช่ไหมล่ะเพราะ อากาศมันร้อนด้วยเพราะว่าเราก็
อืมเพราะว่า
ส่งเป็นชุดๆไปถ้าพรุ่งนี้ถ้าว่าของมันแน่นรถเราก็จะเช็คกับไปรษณีย์ก่อนว่าแน่นไหมแน่นถ้าไม่แน่นเราก็ส่งพรุ่งนี้เลยนะคะแต่พรุ่งนี้ป้าเขียวก็ส่งนะคะยืนยันนะคะป้าเขียวก็ส่งอยู่นะคะ FC
ส่งของเก่าก่อน
ถ้าส่ง มาสั่งวันนี้คือวันที่26ก็จะส่งเป็นวันพุธ
อืม
นะคะ FC
ก็ไปอีก
จ้ะ ขอไปอีกรอบหนึ่งนะคะขอส่งวันพุธ วันนี้วันจันทร์
ในวันอังคาร
พรุ่งนี้อังคารใช่ไหม
พุธ
เราก็ส่งวันพุธนะคะ FC ส่งวันพุธนะคะค่ะวันนี้ป้าแมวก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีปากกระบอนสีสวยๆของป้าเขียวค่ะสวัสดี FC ทุกท่านจ้ะ